มาเบิ่งสิเฮ็ดชั้นวางพวกของหมู่นี้นะ มันคือบ่เป็นระเบียบสิเฮ็ดวางขึ้นไป ใส่นี่วางขึ้นไป เศษไม้ที่เราเหลือนี่เฮ็ด ตัวนี้เบิ่งสิเป็นแนวใดมาเบิ่งกัน เศษไม้หมู่นี้นะสิลองเฮ็ดเบิ่ง มันสิเป็นแนวใด ลองเบิ่งลองเบิ่ง วัดแล้วเอาความกว้างสามสิบเซนพอ ตะปูยิงก็เลยตับตับตับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง สิวางปั๊บใส่นี่ ขวดน้ำขวดน้ำปลาวางเทิงๆ ตรงนี้อีกหม้องหนึ่งวางใส่ สิโอเคอยู่ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งสิเป็นแนวใด ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว มันเป็นสันเป็นหยังคือได้เนาะ เอาเหลืออีกหน่อยนึง เหลืออยู่หน่อยนึงเหลืออยู่หน่อยนึง นะเรียบร้อย <laughs> วางของเฮ็ดเองง่ายๆครับ เรียบร้อยระบบ อืม เก็บของ เรียบร้อยครับสวยงาม เยี่ยม <laughs> วางสั่นวางของ โอเคเรียบร้อยจบ